แล้วมุมมองก็มุมมองกล้องก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเอาเป็นว่า <laughs> หยุดสามวันโอ้ไม่ใช่สิ หยุดหลายวันนะคะ เขาคนนั้นคิดถึงคุณบ้างไหม ทุกคนคะ คิดถึงไหมคะสิบถ้วยความรู้สึกมันเต็มตื้น แต่ว่า บางคนก็ยังอยู่ในสถานะที่กำลังคุยกันอยู่ หรือว่ายังไม่ยังไม่ชัดเจน บางคนก็แอบรักแอบชอบ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหว แต่ว่าด้วยภาพลักษณ์ของคิง ภาพลักษณ์อ่าไปแปลเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะทุกคน คิงถือถ้วยเนี่ยคือคนที่ค่อนข้างที่จะมามีอารมณ์อ่อนโยน อ่อนไหว บางทีก็ติดไปในเหมือนกับแบบใจอ่อน อันนี้คือข้อข้อข้อเสียนะคะ อาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนนึกถึงคนนี้มากไป แต่ด้วยความเป็นคิง ด้วยความเป็นคนที่ต้อง keep look เพราะฉะนั้นนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรืออาจจะเป็นคนลักษณลัคนามีนกรกฎพิจิก ต้องไปลองสังเกตดูเขาคนนี้เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าในใจเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ แคร์ความรู้สึกของคนที่มีอิทธิพลต่อตัวเขา ใครรู้จักเขาก็รู้ได้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง คนที่สนิท เพื่อนที่สนิท หรือว่าคนที่ ซื่อสัตย์จริงใจกับเขาคนคนนี้ค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นคำถามเลยก็คือ เขาคนนั้นคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ หยุดหลายวันเขาคนนั้นคิดถึงกันเราบ้างไหมทุกคนคะ บางคนอยู่ไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติอยู่ไกล หรือบางคนก็อาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์ หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในวงสังคมเดียวกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาวเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ คิงถือถ้วย คิดถึงไหมคะ คิดถึงมากๆ คิดถึงแบบจนล้นนะคะ อาจจะคอยสอดคอยส่อง เห็นไหมคะ อาจจะเก็บคุณไปฝันด้วยก็ได้อะทุกคน อันนี้คือกับดักแห่งความฝันนะคะ Page of Page of Wands นะคะ ก็คือเด็กถือไม้เท้า คือคนที่ค่อนข้างที่จะมี passion ทุกคนเขาไม่ใช่แค่คิดถึงคุณ แต่บางคนอาจจะคิดถึง สิบแปด บวกด้วยเลยไหมอะนะคะ เด็กถือไม้เท้าก็คือคนที่มี passion มีแรงดึงดูด คือคนเนี่ย คือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่คิดถึง ทุกครั้งที่นึกถึง แล้วมันทำให้รู้สึกมีไฟ ทำให้รู้สึกมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กระเหี้ยมกระหือรือเหรอ <laughs> มีความบางคนมีความรู้สึกเหมือน สิบแปด บวกด้วยอยากนึกถึงเราก็อาจจะเป็นไปในทิศทางนั้นทุกคนไปแปลเอานะ เพราะว่าไปไปแปลงใส่เรื่องของตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มีมีมีความเป็นแบบมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนยิ้มง่าย อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนมีไฟ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรคล่องแคล่ว คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรได้หลากหลายในสายตาของเขา คุณคือคนที่ จับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอะเพราะฉะนั้นหยุดหลายวันทุกคนคะไม่แปลกใจที่เขาจะมีความรู้สึกนะคะคิดถึงคุณนะคะนึกถึงหน้าคุณนะคะบางคนเห็นไหมอย่างที่หน่อยบอกคือมีการเก็บเอาไปฝันนะคะเก็บเอาไปฝันบางคนก็อาจจะไปในทางทิศทางที่แบบทำให้ฝันแล้วแบบแอบเก็บไปยิ้มแอบเก็บไปนอนแอบเก็บไปฝันบางคนก็อาจจะไปแอบส่องเห็นไหมคะสายตากำลังมองไม้อันนี้ <laughs> อาจจะกำลังแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ว่าคุณนะคะไปไหนปีใหม่นี้ทำอะไรมีกิจกรรมอะไรไปกับครอบครัวหรือไปกับใครหรือกับไปกับคนที่คุณ มี ความสัมพันธ์พิเศษใครหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนชัดเจนหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดเผยความลับเปิดเผยเรื่องส่วนตัวลงโซเชียลอ่ะก็อาจจะมีอ่าโพสต์เรื่องงานโพสต์เรื่องกิจวัตรอ่าในการไปเที่ยวไปร้านคาเฟ่ไปอะไรนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หรือว่าอาจจะโพสต์เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองรักโพสต์เพลงโพสต์อะไรไปแต่ว่าชีวิตจริงของคุณเนี่ยที่เป็นเบื้องลึกของคุณคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยชอบโพสต์ไม่ค่อยชอบแสดงออกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้เลยก็คือ <laughs> แอบส่อง <laughs> แอบส่องแอบดูคุณอยู่ไกลๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแสดงความรู้สึกอะนะคะไม่ค่อยแสดงออกบางคนอาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกันสังคมเดียวกันละแวกเดียวกัน เจอกันต่อหน้าอาจจะแสดงอีกอย่างหนึ่งแต่พอลับหลังนะคะความรู้สึกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคน หน่อยให้แบบว่าเต็มร้อยหน่อยคือให้สิบให้ให้เต็มร้อยร้อยเต็มร้อยคือสิบเต็มสิบไม่หักเลยอะ มันมีแต่เรื่องความคิดความรู้สึกความอ่อนไหวนะคะเห็นคุณแล้วเขารู้สึกอ่อนไหวรู้สึกอ่อนโยนรู้สึกแบบอยากจะเป็นคนที่มาคอยปกป้องคุ้มครองคุณแล้วคุณดูไพ่ใบนี้สิ <laughs> ไม่รู้จะการันตียังไงแล้วนะขอตีตีกระดิ่ง แม่หมออ่านไปแม่หมอก็ตื่นเต้นด้วยเพราะคิดว่าอยากให้เป็นเรื่องตัวเองแต่ว่า <laughs> ยังไม่มีคนในใจทำยังไงดี <laughs> ก็คิดถึงพระเอกซีรีส์อะไรกันไปก่อนนะคะ สิบถ้วยนะคะเป็นนะคะทุกคน คือคนที่คิดถึงเต็มหัวใจคือคนที่อยากที่จะเข้าไปครอบครองอยากที่จะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณอยากที่จะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณอยากจะเป็นคนที่นับถอยหลังก้าวข้ามปีเก่าแล้วก็ไปนะคะก้าวไปถึงปีใหม่เป็นเป็นเป็นเพื่อนคุณอย่างเงี้ยทุกคนจริงๆแล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณสองคนได้สานสัมพันธ์กันไปต่อหรือว่ายังคงสภาพความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณสองคนนะคะอนาคตข้างหน้าอาจจะได้ คบหาดูใจกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันเติมเต็มให้กัน ผู้ชายคนนี้เป็นคิงก็จริงนะคะ ถือถ้วยหนึ่งใบนะคะ ที่เป็นถ้วยขนาดใหญ่หนึ่งใบ มีความรู้สึกเต็มตื้น มีความมี passion ในตัวคุณ มีความฝัน มีความรู้สึกอยากที่จะมีคุณเคียงข้างนะคะสิบถ้วยคือการที่การมีคุณเข้ามาในชีวิต การได้สอดส่องชีวิตประจำวันของคุณ การได้แค่เห็นหน้าคุณในแต่ละวัน การที่แบบรู้สึกว่ามีคุณในชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่ายังจะไม่มีการคบหาหรือว่ายังไม่เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะ แต่เขาก็รู้สึกปลอดภัยว่ายังมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะทุกคน คล้ายๆคนคลั่งรักเลยไหมอะนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้แต่ยังไม่กล้าแสดงออก อาจจะยังไม่ถึงจังหวะเวลา หรือตีอีกนัยหนึ่งคือเขาอาจจะมีคน เอ่อ เขาอาจจะมีสิ่งที่ยังที่ต้องรับผิดชอบ มียัง ยังมีสิ่งที่ต้องทำ ยังมีความฝันหลายๆอย่าง ที่เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่อยากที่จะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรได้ทีละอย่างอะเหมือนกับแบบถ้าโฟกัสเรื่องงาน เรื่องการสร้างตัวตน การสร้างชีวิต อย่างเงี้ย เขาก็จะโฟกัสแต่สิ่งแต่สิ่งนี้จนทำให้เขารู้สึกว่าหากเขามีใครสักคนเข้ามาเนี่ย เขาจะไม่สามารถที่จะเติมเต็มให้คนคนนั้นได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นคนคนนี้สิ่งที่จะโฟกัสเลยก็คือ เขายอมที่จะทุ่มเท ยอมที่จะเสียสละเวลาตัวเองในตอนนี้นะคะ ที่จะทุ่มเทสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีรากฐานมั่นคง มั่นคงก่อน มีมั่นคงก่อน มีทุกสิ่งอย่างมั่นคงก่อน เขาถึงจะพร้อมที่จะดึงใครอีกคนเข้ามา พร้อมที่จะดึงคนที่อยู่ในใจ พร้อมที่จะดึงคนที่ทำให้เขามี passion มีพละกำลัง มีแรงกายแรงใจในการก้าวไปข้างหน้านะคะ ถึงจะดึงคนคนนั้นเข้ามา เพราะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ อย่างที่หน่อยบอกว่าถ้าการมีใครสักคนเข้ามา ตอนนั้นต้องเป็นตอนที่เขารู้สึกเขามีอะไรหลายๆอย่างพร้อมแล้วที่จะ support คนที่อยู่เคียงข้างนะคะ ไม่ทำให้คนที่อยู่เคียงข้างมีความทุกข์ หรือว่ารู้สึกหวาดระแวง รู้สึกว่าได้เวลาจากเขาน้อยเกินไป หรือว่าได้รับสิ่งที่เขาอยากจะทุ่มเทเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ เขาค่อนข้างที่จะแคร์ความรู้สึก เพราะฉะนั้นหากคุณคือคนที่พบเห็นคลิปนี้ คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะว่าการที่คุณนะคะจะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ เขาคนนั้นต้องพร้อม และคุณจงเชื่อเสมอว่าคุณจะได้พบเจอใครที่จะทำให้คุณกลายเป็นเหมือนกับแบบเจ้าหญิงเจ้าชาย เป็นคนที่เธอหรือเขาคนนั้นมีเวลาให้อย่างเต็มที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เห็นไหมคะข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะรายล้อมไปด้วยใครก็ตามมากมาย คุณก็คือที่หนึ่งในใจเขาอะทุกคนนะคะ คุณสองคนเหมือนกับมีพลังงานดึงดูดกัน <coughs> คนหนึ่งมีความรู้สึกอ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ อยากที่จะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต แต่ก็ยัง อ่าให้เวลากับตัวเองได้ทำในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบก่อน อีกคนนึงก็มี passion มีเหมือนมีแรงพลัง มี energy พลังงานบวก ให้คนที่เข้ามาส่อง คนที่แอบมองเนี่ย รู้สึกว่าได้เติมเหมือนกับรถได้เติมน้ำมัน ได้เติมเชื้อเพลิงอะค่ะทุกคน ได้เติมในสิ่งที่เป็นเหมือนกับพละกำลังในการที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะทุกคน ยังไงเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะโสดอยู่นะคะ ต้องมีคนแอบชอบแอบรู้สึกดีนะคะ แน่ๆเลยนะคะ ถึงเข้ามาดูคลิปนี้ โสดแบบโสดแบบมีคนที่ชอบมีสเปคที่อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนที่ อาจจะอยู่ในสถานะที่กำลังคุยอยู่ หรือกำลังคิดอยากที่จะเปิดใจกำลังเปิดนะคะ ประตูหัวใจก้าวออกไปสู่อนาคตข้างหน้า เพื่อที่จะไม่อยากจะเสียเวลาในการที่จะลองศึกษา ลองที่จะดูนะคะ เส้นทางชีวิตความรักของคุณหลังจากนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะกำลังคุยอยู่นะคะ กับใครบางคนที่ทำให้รู้สึกว่ามีมีแรงกายแรงใจมีอ่ามีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไปอ่ะมันก็เป็นโมเมนต์ดีๆนะคะ ในวันหยุดยาวๆนี้แล้วก็ในวันข้างหน้า และที่สำคัญก็คือบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในสถานะที่แบบคบกันแล้วนะคะ เลื่อนขั้นคบกันแล้วคุยกันอยู่นะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ย คุณเชื่อเถอะค่ะว่าคุณสองคนมี passion นะคะ มีแรงขับเคลื่อนนะคะ ที่จะเดินเคียงคู่กันไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นแหล่งเป็นน้ำอมฤตเหมือนกับแบบเหนื่อยมาจากไหนแค่ได้เติมเต็ม แค่ได้ดื่ม แค่ได้เห็นหน้า แค่ได้ซบไหล่ แค่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนิดๆหน่อยๆในแต่ละวันอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีพละกำลังเดินหน้าต่อไปแล้ว ยังไงหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ <coughs> เสียงหายนะคะ ไม่ใช่อะไรอากาศเปลี่ยนยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนวันหยุดยาวนี้นะคะ หยุดหลายวันเขาคิดถึงกันไหมโอ้ยภาพข้างล่างนะคะ ภาพข้างล่าง ราชาถือเหรียญนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งอย่างที่หน่อยบอกนะคะ เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการอ่าโอ้ข้างล่างก็ราชาอะไม่ใช่สิไม่ใช่ราชาโทษทีอะเป็น Knight นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ คนที่ค่อนข้างที่จะนะคะ นึกถึงความมั่นคงอย่างที่หน่อยบอก นึกถึงความมั่นคงในชีวิตมาก่อนนะคะ จัดแจงนะคะ อาจจะจู้จี้จุกจิกจัดแจงในเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการการเงินการวางแผนนะคะ การเงินในอนาคต เพราะฉะนั้นให้เวลาเขาหน่อยเถอะค่ะ คนคนนี้นะคะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ หากเขานะคะ ความรู้สึกเขามีพร้อมแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของเขายังรู้สึกว่าเขายังมีไม่มากพอ เพราะฉะนั้นให้เวลาเขาอีกนิดนึงเนาะ ให้เขาได้ใช้ชีวิตให้เขาได้หาประสบการณ์ต่างๆ มากมายนะคะ คุณก็อยู่เป็นกำลังใจให้เขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หากคุณสองคนยังไม่มีใคร เมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม คุณสองคนนะคะ ก็จะได้ก้าวเข้ามานะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดคู่ชีวิตกันไปนะคะ ทุกคน การมาสานความสัมพันธ์นะคะ การมาเหมือนกับนะคะ บางคนก็อาจจะได้จดทะเบียนนะคะ เฉลิมฉลองกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะให้คุณทุกคนนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ ทำตัวเองให้มีค่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม คุณสองคนนะคะ ก็จะกลับมาพบมาเจอกัน หรือว่าได้อยู่เคียงคู่กันไปอย่างนี้นะคะ ตามภาพ โอเคค่ะ หน่อยก็ยังนะคะ หยุดยาวก็สวดมนต์ค่ะ สวดมนต์ข้ามปีอยู่ที่บ้านนะคะ ใครที่เดินทางท่องเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็จะอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ส่วนใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวไปสวีทวิทวิวนะคะ <laughs> ก็ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้เติมเต็มความรู้สึกเป็นพลังกายพลังใจในการที่จะมูอ่า moving ไปข้างหน้านะคะ ไปข้างหน้าต่อไปนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป คนโสดก็ขอให้เจอคนที่ใช่ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย